ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ທີ່ຮັກແພງ ສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ. ຝົນຕົກແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ ປະມານແຈ້ງແລ້ວແຫຼະເນາະ ບໍ່ແມ່ນແຈ້ງຫວາ ເວົ້າຜິດ ປະມານຕີ 4 ຝົນຕົກແຮງ. ຕອນນີ້ກໍແຮງໆ. ຍ່າແມ່ຂີ້ຕົມກັບແມ່ ຖືກໃຈເພິ່ນແລ້ວ ຍ່າ. ຜູ້ເຫັນຫູຜັກແວກໂລດເອີ້ນຍ່າ. ລຸກແມ່ ຍ່າ ລຸກແມ່. ຈັກໜ້ອຍຊິເອົາອອກ. ແໝເຕີຜູ້ນີ້ຜູ້ເຈົ້າມາໃຫ້ກັບຜູ້ ຜູ້ ວ່າເຮົາຊິເອົາອອກໄດ້ຫັ້ນນະ ລຸກນະ. ດູພີ່ນ້ອງ ແມ່ເລີຍ. ຢູ່ໃນນີ້ເຮົາບໍ່ທັນໄດ້ຖົມເດ້ ບໍ່ທັນໄດ້ຖົມ ມັນກໍເລີຍນ້ຳຖ້ວມ. ພໍ່ມິນນີ້ສົງໄສໄປລັດປ່າບໍ ຫຼືຈັ່ງໃດ? ຕື່ນມາບໍ່ເຫັນ ເບວກັບຍ່າພຸດ. ວ່ານ້ຳໄຫຼຮົ່ວໄຫຼລ່ວງເລີຍ. ຄ້ຽວໝາກບໍ່ເຮີ້ຍ? ໄດ້ປະຍ່າ? ໝາກຢາກແຫ້ງ. ມັນຕົກແຕ່ອັນເລິກພຸ້ນບໍ່?
ມັນຊິແຈ້ງແລ້ວ ມັນຕົກ ບໍ່ແຮງ.
ນ້ຳຖ້ວມຕາລ່າງໝົດຕິອະ. ເອີ ອັນຍາຄູກໍມາບໍ່ຍ່າ?
ບໍ່ ຢູ່ໄດ້ຢູ່ເລີຍ.
เฮ็ด ได้ใส่อยู่
มันแฮงเพิ่นก็บ่มาแล้ว มันสั่นมันเพิ่นสิมา
มื้อคืนนี่เนาะ มันเออเออมาแล้วก็หยุด เออเออมาแล้วก็หยุด ไคแน่พี่น้องเอ้ย อันน้ำกำลังแห้งในไฮ่นา บัดนี้ปลานะกะเริ่มสิตายแห้งแล้ว พอดีฝนบัดมา เพิ่นลกหญ้าบ่เดี๋ยวนี้หญ้า เฮาเลยว่าไปลัดปลาซะดอก เบิ่งไปเบิ่งก่อน โอ้ เพิ่นลกหญ้า ข่อยว่าเพิ่นไปลัดปลา มื้อวานนี่เห็นเขาเจ้าเอาปลาน้ำขอนมาพี่น้องเอ้ย น้ำมันแห้งเบิดแล้วเด้ แถวนาย่าดอนนี่ก็แซวๆอยู่ มันเตรียม น้ำสิแห้งนะ พอดีฝนบัดมา พอดีเลย เด้อ ข้าวพ่อมินนี่ หญ้าก็สิบ่ขึ้นปานใดวะ คันน้ำซั่น เขียดนะนะ น้ำเต็มไฮ่นาจะบ่นั่นนะ
สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกคน สบายดียามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย
ข้อยว่าจะไปลัดปลา
ว่าไงมึงปลาลัดบ่ยามนี้
ย่าไปอันเอิ้น ดา ดา บ่ไปลัดปลาบ่ ฝนแฮงแล้วว่ะ
มันวิดยามปลาขึ้นแล้วว่ะ
ข้อยว่าดาไปแต่เหิงแล้วข้อยว่า
ลงมาเลาะนำนาพี่น้องเอ้ยนี่ ถือจกถือเสียมมาเลาะขึ้นมาเพราะว่าหญ้าเต็มไฮ่นาอยู่เลย ก็เลยมาดึงมาลกไฮ่นั้นหลายๆ ไฮ่นี่เบิดแล้ว ว่าสิขึ้นอยู่นี่ หนาวเลยพี่น้องเอ้ย
เต็มเลยน้ำมันแถวนาเหือนะ
เต็ม
น้ำได้พี่น้อง ขาวจักจานอยู่นะ
มาเบิ่งสิ เด้อ ลกหญ้าพี่น้อง ไฮ่ก็เบิดแล้วนี่
เจ้าก็ลกบ่ให้นี่
ลกแล้ว ตัวนั้นเขาตกไว้นั่นน่ะ โอ้ย ลึกพี่น้องเอ้ย ปีนี้บ่คือปีกายเด้อ ดูดิ ผักตบหลาย ผักตบหลาย เอาไปกินกับแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
<laughs> ตะกี้เขาว่าสิเอาหมอยาลงท่ง
ก็จะขึ้นเอาอยู่ครับ จักหน่อยก่อนว่าลกหญ้า เพราะว่ามันยังเช้าอยู่ดอก
ครึ้มหมดมื้อแล้วมื้อนี้
เออ มันครึ้ม
ต่อเสือกให้หมอ
ผมยังอยู่คนละของงัว
ไหน
เขาเจ้าก็มองเงาคือมาตายกันเนาะ เพิ่นดำก่อนโดนเติมเนาะ
เขาเจ้าดำก่อน อีกอย่างว่าหน้างามมีแต่ขี้หมู โอ้ ก็อีกอย่างขาวๆ มันแตกกอได้
ขาวบ่
ขาวๆ กับหอม
นี่ที่อ่านมันเป็นเรื่องเรื่อง ถุงมือข่อย <laughs> ผักตบพี่น้อง ว้า ผักตบเฮ็ดเย็นแล้วเนี่ย นี่มันก็ลกอีก แล้วมันจะขึ้นมา เป็นหาเอาควายมัน <coughs> ผักตบพี่น้อง ส่วนหลายนะ มันอยู่ในเขานี่ ไม่ได้นะ เขาบ่ขึ้นคือกัน พี่น้องมีวิธีใดกำจัด คอมเมนต์มาบอกเลยเด้อพี่น้อง
แต่เก่าคือบ่มีน่าจะ
ฮะ
แต่เก่าบ่มีเนาะแถวนี้
แม่น
มันติดแสนมาแต่พี่บ่จัก
เบิดโทงง่ายนี่แหละเบอร์หนึ่งเรื่องผักตบ แต่ว่าหญ้าทั้งพุ่นก็มีอยู่แล้วกำลังขึ้น แถวอันทางให้กกสีดากันเด้อ ยาวพี่น้องยาว ฝนตก บรรยากาศดี คันแดดก็บ่ไหวเด้ เพราะมินี่คอโตคือกันแหละ แดดบ่สู้ วานนี่เกือบเป็นลม มุง
หม่องใดนี่ หม่องใดนี่คือ เออ เออ มา
บ่อนไว้รถวิโก้พี่น้องเอ้ย
ข้อยย่างมาในเฮือน ตูบยาพุด ยาพุดว่าด้าบ่นาวบ่ ลาวอะ เพิ่นได้หยังหญ้า ลกหญ้าลาว เอ้า
<laughs>
ข้อยว่าเจ้าไปลัดป่า
นั่นบรรยากาศดี แต่ว่าเฮาน่ะสู้อยู่ฝนนี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าแดด <coughs> คันแดดมันไม่เอา สู้บ่ได้ คันฝนนี่สู้ได้อยู่เนี่ย
เด้
โอ้ย มันอยู่ดำเขาเนี่ย ญาติอาหารเขาเฮาหมดแล้วเนี่ย ญาติกินปุ๋ยกินฝุ่นหมดแล้วเนี่ย
ต้องพายกระต่า
เอากระต่าถิ่มใส่เลยบ่ นี่ผักตัวน้อยๆ ผักอีหินเลยมันนี่ เห็นอยู่
หิน
มันจะต่างกันเด้พี่น้อง อันนี้ผักตบนี่ นี่ใบใหญ่กว่ากัน ต้นก็สิใหญ่ เนี่ย ใบเพิ่น ตบกินได้แล้วว่าครับ อันนี้
ได้
นี่กินแซ่บเนาะ ผัก
เนี่ย แซ่บ ยาดอนแล้วว่าให้ได้มีน้ำแห่งปาดคัก ว่าซั่น เอามีดปาด
ปาดเอาบ่ มันสิดูปาดบ่
เนาะ
จวดๆ จวดๆ ไปไวกว่าเด้ เพราะว่าถ้าว่าสิเอาอีหลีล้อนะ มันสิได้กกหนึ่ง อันนี้บางเทื่อรวบหมดสอง เอาลบเอานี่นะ แต่ของมือแหล่แล้วพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดแล้ว เอานกนี่เลย นกกระตุ้ง เมื่อก่อนนะพี่น้อง นกอันนี้ นี่ ตุ้ง กระตุ้ง กระตุ้ง นี่มันอยู่ตามอันนี้นี่ แถวแคมบ้านนี่ เขาอัน เขาซุมอันนี้เด้ ซุมเขาปลาน้อยนี่ สูง เห็นหอนๆ มัน
เป็นอยู่แตง
แตงเนี่ย
บ่ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง เบิ่ง ไปส่องเบิ่งก่อน มันมีอยู่บ่ วานเขาจิบกินหมากนี่เมื่อคืนนี่นะ บ่แม่นวานนี่ดอก คืนนี้ลงมาเยี่ยงกบ ได้กบตัวเดียวพี่น้องเอ้ย อึดคักอึดแน่ เอาเนี้ยกบของปิงไปละอันนี้
มืออ่อน โอ้ย
ว่าได้ บ่แม่น
บ่
แม่งหยัง
ก็เลยว่าปิง
เดี๋ยวปิงกัดมันก็ไว้ แต่เช้านี้มันจะขึ้นน้องไปแล้ว
ปิงน่ะ
เออ เป็นไงกัด มันยืดได้ยังไง
ในห้อง
ถ้ามันหดเข้าอันพี่ ไปอันนั้นไว้อยู่ฮะ แถบเหลือง
ปาดโต
พี่น้องนะที่นึกภาพออก แถบทองเลย ตัวมันเป็นบ่ดำมันนะ ตัวมันเป็นเหลือง โอ้ย คือสิมันตัวใหญ่เลยเหรอ คือสิมัน
<coughs>
เบิดแม่เลยนะ ตรง เบิ่ง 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 แตงมันมีอยู่บ่เนี่ย
มันลั่งแล้ว ยอดมันกูดแล้ว
ยอดกูดมันสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย มันขมได้ไหมลอย พอลงมาเยี่ยงกบ พอหิวข้าวก็เริ่มมาเอาหมากนี่
มันขม
แตงหมดนะ
ป้าขึ้นกินข้าวจะเอากล้วยลง
บ่มีหมากเด้อพี่น้องเอ้ยปีนี้
เด้งงอๆ ทางหน้าจ้ะนะ
แกะน้อยๆ นะ
บ่เทิงขึ้น
เออ โอ้ย มีแต่ลูก มันโตเป็นขี้รีด รถไงเลยอันนี้
พี่น้องได้ยินบ่เสียงเขียดจีน่า สงสัยหมอคิดว่าสิค่ำ เดี๋ยวหมอเลยฮ้อง
เขียดโม่ฮ้อง
เขียดโม่บ่
จีน่า จีน่า จีน่า
ไปะ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องเอ้ย สิขึ้นพากันกินข้าวแล้วก็เอากล้วยลงเลี้ยงแล้วบัดนี้ ขอบบุญขอบคุณหมดสุผู้สุคนเด้อที่เข้ามารับชมช่องของซุมเฮาเนาะ อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สบายดี
พี่น้องเอ้ย มีสองหมากใหญ่ๆ หัวขอหัวงอ
หมากก็อยากเฒ่าแล้วค่ะซั่นนี่ก็
มันแก่แล้วเนาะ
แต่ว่าบ่สมบูรณ์
สมบูรณ์เลย โปลิโอ
ไป เมือ
ไป